เอาละครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเพร์ล Rabbit Gamer นะครับ เกมที่คุณกำลังชมอยู่นี่คือเกม Color Symphony นะครับ เป็นเกมจาก Steam นะครับ เพิ่งปล่อยมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้ cast นะ cast Minecraft อยู่นะครับ มันก็จะเป็นเกมแบบแนวผจญภัยนะครับ แน่นอนครับ ชื่อเกม Color นะครับ ชื่อเกม Color เกมก็ต้องเกี่ยวกับสีนะครับ อืม แล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ ตกมาครับ กด Z สีฟ้า กดสีเขียว กด X สีเขียว กด C สีขาว โอเค เดินหน้า สเปซกระโดด โอ้เพลงนี่มันมากเลยนะ นะครับ ด่านต่อไปครับ ด่านหนึ่งยากมาก เนี่ยถ้าเป็นสีฟ้า อ่ะ นี่ครับ สังเกตนะครับ จากกงจักรนะครับ กงจักรอันแรกจะเป็นสีฟ้านะครับ กด Z สีฟ้า มันก็จะหายนะครับ กด X โอเคที่นั่นแหละ นี่ครับ เกมก็จะเป็นแนวแบบนี้ โอ้ย น้ำ อะไรเนี่ย อ๋อ มีแอบ มีแอบ โอ้โห กระโดดเลย โห การมา โอ้ สีเขียวนี่ว่ะ โอ้ย เกือบตาย ถ้าสีเหลืองไม่ได้แอมมูหรอก มีอะไรไหม โอเค ครับ ด่านต่อไป โอ้ย อ๋อ สีเหลือง อ๋อ สีเหลือง เฮ้ย ปักปักปัก โอ้ย ตกนะครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับ เรา checkpoint นะ สักครู่นะครับ ขอปรับเสียงเกม โอ้ ต้องปรับก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก ไป ต่อ เอ้า โอ้ ลืม โอ้ อีกรอบนึงอะ เลือดจะหมดแล้วครับ เอช พี นะครับ ข้างบน ถ้าเลือดหมดแล้วก็ชิบหายนะครับ รอทาง เอ้า ไอ้ห่าเอ้ย แม่ง อืม อาจารย์ไม่ได้แอมกูหรอกเหี่ยวเอ้ย วิ่ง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 โอ้ยหยุด โอ้โห อ๋อนี่ไงครับ มีทางอยู่ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้โห ไอ้เจ้าตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ โอ้โห เลือดลดเลย เอามาตัว อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไปยังไงอะ เดี๋ยวนะ V T V Z ก็ V อ๋อมี เอ้า จะไปยังไงอะ เอ้า ยังไงวะ อืมนะ V Z V Z X โอ้ย C เอ้า งง V V Z X C เอ้า ไหนอะ C เอาเอ้า ด่านนี้มันอะไรของมันวะ นะ V Z X C อ๋อ เมื่อเรากด V นะครับ เวลาเรากดอะไรมันก็จะหายค้างนะครับ อ่า แต่ก็ได้แค่นี้นะครับ ตายแล้ว มันจะค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ จนกว่าหลอดมันจะหมดนะครับ ด้านล่างแม็ก V Z X C ไปเร็วๆเดี๋ยว หมดแล้วหมด โอเค ผ่านแล้ว เดินตามหลังแล้ว ถอยตัว อุ้ย เกือบแล้ว โอ้โห โอ้ อ่า นะครับ อ่า ด่านต่อไปแล้ว โอเค เคลียร์ ต่อ อ่า อุ้ย ตัว อัพไป เกือบตกแล้วครับ โอ้ย สีนกเขียวนกเขียว อ่า ไม่ได้แอมหรอก ไงต่ออ๋อ ครับ ด่านต่อไป ยังไงต่อ อ๋อ โอ้ สีฟ้า โอเค สีเขียว โอเค โล่งนะครับ อ่า แล้วไงต่อ อ๋อ นี่ เอ้ย เกือบตก อะไรอะ ไงต่อแล้วครับ อ๋อ อันนี้ เจอทาง นะครับ โซ่ไม่สีเหลือง กดสีเหลืองครับ สี อ่า โอเค อ่า จะไปยังไงอ่ะ อ๋อ เอ้า เอ้า อ๋อ อุ้ย โอ้โห ตายเลย โอ้ ขึ้นไม่ได้สักทีเนี่ย เออ อะไรอ่ะ เนี่ย โหโหอ่ะโหอ่ะโห โอเค ต่อ อ๋อรถรถจะเหยียบได้ อาจารย์ไม่ได้เอ็ม อาจารย์อาจารย์อ้าวโอ้โห มาแล้วเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว โอ้ย เอามีทางไปต่อครับ อ๋อมี ชั้นลอยนะครับเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ลิฟต์เหรอ ไป ตกมาแล้วก็เหยียบเลยครับใช้ให้มันเป็นประโยชน์ เร็วๆลงมาดิ เอา โหโห โหอะไรโหอะไรล่ะ นะครับอ้อมมาเลยมีทางให้ไปดีๆไม่ไปอ่ะ ไปไปต่อ อ๋อมีครับเอ้า เฮ้ยเฮ้ย จะปัก โอ้ เริ่มใหม่เลยครับด่านนี้ นะครับมาต่อ ครับสีฟ้าหล่นฟึบ อย่าเพิ่งลงด้วยเออเกือบไม่ทัน โอ้โห โอ้โห โอ้ อ่าไม่ทาง เฮ้ย ต้องกระโดดอ้อมเหรอ หรือเปล่ากระโดดอ้อมเลยครับ เฮ้ย ตกไปนี่แบบเริ่มด่านใหม่เลยนะ โอ้ย ไอเวนเอ้ย อ่า ยังไงต่อล่ะ ยังไงต่อล่ะทีนี้ อ้าว จะให้ อ้าวเฮ้ยมันโอ้โห โอ้โห จะไปยังไงดีวะ เอ้า ตัวอะไรอ่ะ ไม่ได้ลงหนามเลยนะ สงสัยเกมมันจะเมาตดนะ เพลงนี่มันมากเลย ไอ้นี่ก็ร้องโห่ๆยัง เออ ลองเงียบไปดิ โห โห โหไอ้จะปัด โห โหโห มันเสียเวลาไหมเนี่ย โอ้ยมันจะปัด โอ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป อ่ะแล้วกระโดดโอ้ย อ่ะ โอ้ย โอ้ อืมอืม นะ โอ้ย โหจังหวะนี้โคตรเสียเวลานะครับ เฮ้ยแป๊บ โอ้ย อ่า ต้องผ่านนะ มันเสียเวลานะ โอ้ตกไกลเลยจังหวะนี้ อ่ะ ไม่รอแล้วเว้ย รู้เปล่าใจร้อนเนี่ย เออ ผ่านแล้วครับโอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ Color Symphony อ่ะติดตามต่อ part หน้าครับคลิปนี้เสียเวลาไปมากเลยนะ แล้วก็ต้องเอ้ยเอ้ยเสียงเพี้ยน ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ